การประปาส่วนภูมิภาคสาขามหาชนะชัยให้ความสำคัญต่อการบริการและมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องภายหลังจากการผ่านการตรวจประเมินศูนย์ราชการสะดวกในรอบที่ผ่านมาแต่เรายังมุ่งเน้นในกระบวนการการพัฒนาการให้บริการที่ทันยุคและตอบสนองความต้องการของประชาชนเสมอการประปาส่วนภูมิภาคได้ดำเนินการตามองค์ประกอบพื้นฐานของการบริการตามเกณฑ์ GECC อย่างครบถ้วน ทั้ง 14 ข้อ 1. มีการให้บริการนอกเวลาแบบไม่หยุดพักกลางวัน 2. มีระบบการขนส่งที่เข้าถึงสถานที่บริการ 3. มีป้าย สัญลักษณ์ บอกทิศทาง หรือตำแหน่งในการเข้าถึงจุดบริการอย่างเหมาะสม สะดวกและชัดเจน 4. มีการออกแบบผังงานและระบบการให้บริการระหว่าง จุดก่อนเข้าสู่บริการและจุดให้บริการสะดวกต่อการให้บริการ 5. มีการกำหนดผู้รับผิดชอบ ผู้ประสานงาน เจ้าของงาน เบอร์โทร และช่องทางติดต่อที่ชัดเจน 6. มีขนาดพื้นที่ใช้งานการให้บริการสะดวกต่อการเอื้อมจับ และการจัดวางเอกสารที่รวดเร็ว 7. ในจุดที่สำคัญหรืออันตราย มีการออกแบบหรือจัดให้สามารถมองเห็นได้ชัดเจนตามหลักสากล ทั้งขณะยืนหรือรถล้อเลื่อน 8. มีการจัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ 9. มีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ 10. มีห้องน้ำที่สะอาดถูกสุขลักษณะ 11. มีการจัดให้มีระบบคิวเพื่อให้บริการอย่างเป็นธรรม 12. มีจุดแรกรับในการอำนวยความสะดวกต่างๆ 13. มีจุดประเมินความพึงพอใจณจุดให้บริการ 14. มีการกำหนดพื้นที่ปลอดบุหรี่และจัดพื้นที่ให้สูบบุหรี่ นอกจากนั้นเรายังคำนึงถึงความร่มรื่นและความสวยงามในพื้นที่ จึงได้จัดให้มีพื้นที่สีเขียวไว้ในสำนักงานอีกด้วย เรามีการจัดภูมิทัศน์ให้เอื้ออำนวยต่อความต้องการของประชาชน และการพักผ่อนหย่อนใจของประชาชน และออกแบบอาคารหรือสถานที่ให้มีอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวก หรือบริการที่ทุกคนสามารถใช้งานร่วมกันได้ ครบตามเกณฑ์ดังนี้ มีที่จอดรถคนพิการ ทางลาดสำหรับคนพิการ สถานที่ติดต่อหรือประชาสัมพันธ์สำหรับคนพิการ ป้ายแสดงอุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการ ห้องน้ำสำหรับคนพิการ ประตูสำหรับคนพิการ และอื่นๆ อาทิ น้ำดื่มมุมกาแฟ ที่ผู้พิการสามารถเข้าถึงได้ รวมถึงจุดสัญญาณเสียงขอความช่วยเหลือ เรามีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ โดยจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานปฏิบัติการลดและคัดแยกขยะมูลฝอย และจัดทำแผนการคัดแยกขยะ เพื่อให้การจัดการขยะมูลฝอยมีประสิทธิภาพ ง่ายต่อการนำไปใช้ประโยชน์ และง่ายต่อการกำจัด มีการคัดแยกในหน่วยงาน และสามารถดำเนินการตามแนวทางลดขยะเป็นศูนย์หรือ Zero Waste เรามีการสร้างสรรค์กิจกรรมภายในหน่วยงาน เพื่อจัดการขยะอย่างยั่งยืนร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ หรือผู้ที่มาร่วมรับบริการด้วย เราส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียวหรือพลังงานทดแทน อาทิการรณรงค์การใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัด เช่น การตั้งอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศที่ 25 องศา หรือแม้แต่การใช้น้ำประปาภายในหน่วยงานที่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์หรือว่าโซลาร์เซลล์ ไม่ว่าจะเป็นไฟส่องสว่างภายในสำนักงานเป็นต้น เรามีงานบริการณศูนย์ราชการสะดวกครอบคลุมประเภทงาน ดังนี้ 1. งานบริการตามภารกิจของหน่วยงานแบ่งเป็น 3 งานคือ งานผลิต งานบริการและควบคุมน้ำสูญเสีย งานอำนวยการ รวมถึงการให้บริการตามช่องทางออนไลน์ต่างๆ นอกจากนั้นเรายังมีงานบริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยงาน งานด้านการรับเรื่องราวร้องทุกข์ เราจัดให้มีเคาน์เตอร์สำหรับรับเรื่องราวร้องเรียนร้องทุกข์และช่องทางร้องเรียนในช่องทางต่างๆ เรามีการจัดลำดับขั้นตอนการบริการที่ง่ายต่อการให้บริการและรับบริการ เพื่อให้ประชาชนไม่ต้องรอคอยรับบริการนาน โดยมีผังหรือขั้นตอนแสดงการให้บริการที่ชัดเจน พร้อมแสดงระยะเวลาในการให้บริการที่ชัดเจน แสดงไว้ยังจุดที่มองเห็นชัดเจน ภายในและภายนอกสำนักงาน เรามีการจัดทำคู่มือการปฏิบัติงานสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ครอบคลุมถูกต้องและทบทวนปรับปรุงให้ทันสมัยอยู่เสมอ ประกอบด้วย 1. คู่มือปฏิบัติงานสำหรับเจ้าหน้าที่ที่อธิบายการปฏิบัติงานในปัจจุบัน 2. คู่มือให้บริการที่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน เช่น คู่มือคำถามคำตอบ หรือ FAQ 3. คู่มือสำหรับการจัดการข้อร้องเรียน ที่สำคัญคือสืบค้นได้ง่าย อยู่บนระบบออนไลน์ และมีการปรับปรุงคู่มือดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง เรามีระบบการให้บริการประชาชนแบบออนไลน์ ด้วยการยื่นคำขอผ่านแบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-form และแนบเอกสารที่เกี่ยวข้องได้ เช่น การขอใช้น้ำประปาออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ของการประปาส่วนภูมิภาค กปภ.ได้เก็บข้อมูลต่างๆของลูกค้าไว้ในระบบฐานข้อมูลลูกค้าหรือ CIS และสามารถดึงขึ้นมาใช้งานได้ทันที เมื่อลูกค้ามีการร้องขอ และสามารถนำฐานข้อมูลไปเชื่อมโยงกับระบบออนไลน์ต่างๆของกปภ.และอีกช่องทางการทำธุรกรรมออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน PWA Plus Life และแอปพลิเคชันของกปภ.ที่ลงทะเบียนครั้งเดียวก็สามารถใช้บริการของกปภ.ได้โดยไม่ต้องลงทะเบียนซ้ำ นอกจากนี้ยังสามารถรับบริการได้ครอบคลุมทุกอย่างเช่น การชำระค่าน้ำออนไลน์ การขอติดตั้งชำระเงินค่าติดตั้งมิเตอร์ใหม่ ชำระค่าประสานมาตรออนไลน์ ตรวจสอบค่าน้ำและอื่นๆ ครอบคลุมทุกบริการในที่เดียว นอกจากนี้ลูกค้ายังขอรับใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-tax โดยลูกค้าสามารถยื่นคำขอผ่านทุกช่องทางออนไลน์ของกปภ.เพื่อรับใบกำกับภาษีเพื่อความสะดวกไม่ยุ่งยากในการใช้งาน เรามีกลไกรับฟังและตอบสนองข้อร้องเรียนของผู้รับบริการ รวมทั้งระบบการติดตามและแก้ไขปัญหาที่ชัดเจน โดยมีการกำหนดช่องทางรับเรื่องมากถึง 8 ช่องทาง รวมถึงมีขั้นตอนการจัดการข้อร้องเรียน ผู้รับผิดชอบ และจัดเก็บให้มีวิธีรับฟังจากประชาชนที่ชัดเจน เพื่อเป็นช่องทางที่ทำให้ทราบและชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนได้ทั้งระบบออนไลน์และที่สำนักงาน และที่สำคัญครับ เรามีระบบการติดตามความคืบหน้า และมีการแก้ไขปัญหาที่ชัดเจนผ่านระบบออนไลน์ เพื่อความสะดวกรวดเร็วของประชาชน และเพื่อให้มีการดำเนินการตามแผนที่ได้มาตรฐาน เราจะมีการจัดทำแผนการติดตาม การดำเนินการของศูนย์ราชการสะดวกที่ชัดเจน พร้อมมีการประชุมติดตามจากกปภ.ข8อย่างต่อเนื่อง เราได้มีการบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสอดคล้องกับการนำทรัพยากรน้ำมาใช้ในการผลิตน้ำประปา โดยที่กล่าวมานั้นล้วนแต่มีการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงาน รวมทั้งการใช้ทรัพยากรร่วมกันอย่างคุ้มค่าครับ หน่วยงานเราได้มีการปรับปรุงพัฒนากำหนดผู้รับผิดชอบในการดูแลรักษาระบบ call center ให้เป็นไปตามมาตรฐาน โดยสามารถประสานส่งต่อเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง รวมถึงส่งต่อข้อมูลจากส่วนกลางไปยังส่วนภูมิภาค มีการเก็บข้อมูลเชิงสถิติเกี่ยวกับผู้รับบริการ ระยะเวลา และมีการจัดทำฐานข้อมูลผู้รับบริการ และปรับปรุงให้เป็นปัจจุบัน จากนั้นเราได้ปรับปรุงและพัฒนามาตรฐานในการให้บริการของ call center หรือช่องทางติดต่ออื่นๆอย่างต่อเนื่อง โดยมีการปรับปรุงพัฒนาและผลของการปรับปรุงพัฒนาก่อนและหลังเพื่อมาตรฐานสู่ความเป็นเลิศ เพื่อความปลอดภัยและความต่อเนื่องในการดำเนินงาน เราจึงมีแผนการบริหารความต่อเนื่องในการให้บริการกรณีเกิดภาวะฉุกเฉินหรือภัยพิบัติ โดยเตรียมทรัพยากรที่สำคัญ เช่น สถานที่ให้บริการสำรอง บุคลากร ข้อมูลสารสนเทศคู่ค้า หรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ มีแสดงให้เห็นอย่างชัดเจน และมีการฝึกซ้อมแผนอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี มีการเพิ่มศักยภาพและทักษะในการปฏิบัติงานที่จำเป็นและทันสมัยให้กับเจ้าหน้าที่อยู่เสมอ พัฒนาทักษะการสื่อสาร และการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า โดยเจ้าหน้าที่ที่ผ่านการฝึกอบรม มีผลการประเมินสมรรถนะผลคะแนนเฉลี่ยของความพึงพอใจของประชาชนมากกว่า80%เจ้าหน้าที่สามารถปฏิบัติงานได้ตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ในแต่ละช่องทางของระบบการให้บริการออนไลน์ที่พัฒนาขึ้น ตามมาตรฐานหรือ SLA พร้อมกันนี้ยังมีการพัฒนาและปรับปรุงให้บริการออนไลน์อย่างต่อเนื่อง การประปาส่วนภูมิภาคมีกระบวนการกำกับดูแลนโยบายการป้องกันความเสี่ยง ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และความเสี่ยงด้านภัยคุกคามไซเบอร์ ที่สำคัญครับเมื่อปี 2566 ได้รับรางวัล Best Cyber Security Performance Award 2523 สาขาการดำเนินการด้านความมั่นคง ด้านความร่วมมือ ความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ จากสกมช.อีกด้วย เรามีการสำรวจความต้องการของผู้รับบริการทั้งแบบจัดเก็บเองและหน่วยงานภายนอกดำเนินการให้ แบบที่ 1 ครับ เราดำเนินการจัดเก็บข้อมูลเองตามเกณฑ์ GCC และแบบประเมินความพึงพอใจในแต่ละช่องของการให้บริการครับ แบบที่ 2 คือจัดเก็บข้อมูลด้วยหน่วยงานภายนอกหรือ Third Party โดยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นผู้ออกแบบและจัดเก็บแบบสอบถาม เรามีการสำรวจความพึงพอใจของประชาชนในการรับบริการอย่างครอบคลุม ตามจำนวนกลุ่มตัวอย่างที่คำนวณตามหลักของทาโรยามาเน่ โดยค่าเฉลี่ยความพึงพอใจต่อการให้บริการจากทุกช่องทางคิดเป็น 90.96 มีช่องทางการให้บริการลูกค้า ดังนี้ จุดให้บริการลูกค้าณสำนักงาน ช่องทางการให้บริการในแบบออนไลน์สำหรับชำระค่าน้ำและทำธุรกรรมต่างๆ ช่องทางการชำระค่าบริการผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิส การบริการแบบ Delivery เชิงรุก การประปาส่วนภูมิภาคอำนวยความสะดวกให้ประชาชนและลูกค้าในการทำธุรกรรมต่างๆ ผ่าน 3 ช่องทางหลักคือเว็บไซต์ Line Official และแอปพลิเคชัน โดยไม่ต้องเดินทางมาที่สำนักงาน มีผู้ใช้บริการออนไลน์เฉลี่ยในทุกช่องทางบริการมากกว่าร้อยละ 76.76 เราได้นำเทคโนโลยีมาช่วยในการให้บริการประชาชน จนทำให้สามารถใช้บริการทุกที่ทุกเวลาได้ การติดตามสถานะการบริการ ระบบการร้องเรียนที่มีประสิทธิภาพ เจ้าหน้าที่สามารถตอบกลับข้อมูลในระบบจนสมบูรณ์ตลอด 24 ชั่วโมง และมีระบบติดตามสถานะการให้บริการ หรือ Tracking เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงการบริการที่สะดวกรวดเร็วโปร่งใสและตรวจสอบได้ทุกขั้นตอน เรามีระบบเพื่อให้บริการได้จากทุกที่ ไม่ว่าจะเป็น 1. ระบบการจองคิวล่วงหน้าออนไลน์ การร้องเรียนออนไลน์ การยื่นระบบออกเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ 2. ระบบการยื่นคำขอออนไลน์ 3. ระบบเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ 4. ชำระเงินออนไลน์ และขอใบกำกับภาษีออนไลน์ โดยให้บริการครบในที่เดียวแบบ One Stop Service ทั้งหมดนี้คือความมุ่งมั่นตั้งใจของทีมงานการประปาส่วนภูมิภาคสาขามหาชนะชัยทุกคนที่เราได้นำมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกมาพัฒนาการให้บริการประชาชนอย่างจริงจังและต่อเนื่องจนเกิดเป็นผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมชัดเจนจนส่งผลให้เราได้รักษามาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกได้ต่อไป